สรุปข่าวเด่นหมอลำดังในรอบอาทิตย์นี้มีหยังเกิดขึ้นแน่ในวงการหมอลำติดตามรับชมได้เลยนะครับ ข่าวแรกในรอบอาทิตย์นี้วงที่มีปัญหาที่สุดมีบ่พ้นวงหมอลำใจเกินร้อยตั้งแต่การไปออนทัวร์ทางจังหวัดสุรินทร์ต้องเลื่อนการแสดงไปถึง2 มื้อเพราะฟ้าฝนตกหนักเฮ็ดให้เลื่อนทำการแสดงไปฮอดมื้อแสดงก็ยังบ่จบมีปัญหาเรื่องของเวลาการแสดงที่ทางผู้จัดประกาศว่าแสดงสอดแจ้งแต่ถึงเวลาประมาณตี 2ทางเจ้าหน้าที่มาสั่งให้หยุดทำให้แฟนๆบ่พอใจถึงขนาดเขวี้ยงสิ่งของขึ้นมาทางเวทีทางตำรวจได้ขึ้นเวทีประกาศเหตุผลจำเป็นที่ต้องแสดงต่อบ่ได้เพราะเป็นคำสั่งจังหวัดเหตุการณ์จึงสงบลง เมื่อที่2ก็มาแสดงอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษอันนี้ปัญหาอยู่ทั้งหน้าวงหน้าเวทีมีแฟนๆเข้ามาเบิ่งหลายมีการทะเลาะวิวาทจนทางหัวหน้าบอยศิริชัยออกมาประกาศ บอกว่าผู้ใดบ่มักม่วนผู้ใดบ่อยากฟังลำก็ไปทะเลาะกันหม่องอื่นและทางผู้จัดงาน ก็ขึ้นมาประกาศบอกว่าถ้ามีเหตุทะเลาะวิวาทกันอีกก็สิให้จ่ายค่าหมอลำเฮ็ดให้การ สงบลงได้ หลังจากแสดงอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษได้มาขึ้นเวทีอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญตามโปรแกรมวันที่ 6 เมษายน 2565 มีการตั้งเวทีอีหยังกันเรียบร้อย ขึ้นป้ายมีรถแห่ไปประกาศว่าสิมีหมอลำใจเกินร้อยแสดงแต่ปรากฏว่าช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกามีเจ้าหน้าที่เข้ามาพูดคุยกับหัวหน้าบอยศิริชัยบอกว่าการแสดง ให้แสดงได้อยู่แต่ต้องบ่เกิน 6 ทุ่มและเสียงอย่าให้ดังเกินไปจนหัวหน้าบอยศิริชัยได้ประกาศยกเลิกงานเก็บเวทีงานนี้ก็ เสียหายกันไปเพราะว่าทางเวทีมันได้ตั้งแล้วออกทั้งค่าน้ำมัน ทั้งค่าคอนวอยผู้เข้าไปตั้งเวทีงานนี้ก็เสียหายกันเป็นแสนหลังจากนั้นก็กลับไปแสดงอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามงานนี้ก็บ่มีปัญหา สามารถจัดการแสดงได้ วงที่มีเรื่องที่สุดในรอบอาทิตย์นี้ก็สู่นี้บ่พ้นวง หมอลำใจเกินร้อยนะครับ และข่าวเด่นของอาทิตย์นี้เป็นเรื่องเกิดขึ้นอยู่ที่หมอลำคณะเพชรลำเพลินเรื่องของเรื่องก็มีคนคนหนึ่งอาจสิบ่ขอเอ่ยชื่อเพื่อมันสิเกิดความเสียหายกับเพิ่นแต่มาวิจารณ์วงเพชรลำเพลินบอกว่าการไปออนทัวร์ทาง กรุงเทพก็บ่มีคนเบิ่งขาดทุน และฉายาของว่าหมอลำพักอีเลิศหรือความเป็นเลิศก็จักใดมาจังใดจนเฮ็ดให้แฟนคลับของหมอลำเพชรลำเพลิน ถึงกับทัวร์ลงกับคนคนนั้นที่วิพากษ์วิจารณ์ถือเป็นเรื่องดราม่าที่เกิดในวงของหมอลำเพชรลำเพลินในรอบอาทิตย์นี้หรือสิตกลงกันอย่างไรเพราะว่าเป็นคนที่คุ้นเคยกันดีเคยรู้จักกันดีก็ต้องติดตามเรื่องนี้ต่อไป ข่าวที่3เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของจอนนี่มือปราบวันนี้ทางจอนนี่มือปราบได้โพสต์ใน Facebook บอกว่าลูกสาวกับแม่เฒ่าได้ประสบอุบัติเหตุมีช่วงหนึ่งแต่ทางโรงพยาบาลของอำเภอพิบูลมังสาหารที่เป็นบ้านของจอนนี่มือปราบได้นำผู้ได้รับบาดเจ็บมาส่งที่โรงพยาบาลสัมพสิทธิประสงค์ที่ในตัวเมืองจังหวัดอุบลราชธานีและช่วงที่รถเข้ามาทางในจังหวัดจอนนี่มือปราบก็ไลฟ์สดบอกว่าขอความช่วยเหลือจากทางตำรวจทางอำเภอวารินทางจังหวัดอุบลให้อำนวยความสะดวกเพื่อนำผู้บาดเจ็บ ที่เป็นลูกสาวและแม่ยายของจอนนี่มือปราบเข้ามาโรงพยาบาลจนถึงเวลานี้ ก็เขาพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลสัมพสิทธิประสงค์อาการก็ดีขึ้นหลายแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของจอนนี่มือปราบขอให้ผ่านพ้นร้ายๆแบบนี้ไปโดยเร็วและขอให้ทั้งลูกสาวของจอนนี่มือปราบและแม่ยายหายจากเจ็บไข้เร็วๆเอา3ข่าวเด่นในรอบสัปดาห์ที่เกิดขึ้นในวงการหมอลำในวงการศิลปินมาสรุปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟัง ภายในความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ
ช่อง YouTube ของลุงศักดิ์มักม่วน อย่าลืมซอยกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง